กลับมาติดตามชมข่าวกันต่อนะครับด้านผบ.ทบ.ก็ย้ำไม่ให้ผัดกระเพราในโรงอาหารของสำนักเลขากองทัพบกนะครับแล้วก็ระบุด้วยว่าเรื่องดังกล่าวไม่ควรถูกนำเสนอเป็นข่าวครับ กรณีที่มีการนำเสนอข่าวโรงอาหารภายในสำนักงานเลขานุการกองทัพบกติดป้ายห้ามลูกค้าสั่งเมนูผัดกระเพราเนื่องจากว่ามีกลิ่นฉุน เรื่องนี้ทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกบอกว่าถ้าอยากรับประทานกระเพราร้อนๆผัดสดๆควรไปรับประทานข้างนอกกองทัพบกเพราะภายในเป็นอาคารปิดซึ่งต้องเห็นใจถ้ามีข้อตกลงของทุกร้านค้าที่อยู่ในอาคารปิดหรือสถานที่คับแคบที่ได้ตกลงแล้วว่าจะต้องทำเป็นอาหารสำเร็จรูปไม่ปรุงสุกใหม่ข้างในเพราะว่ากลิ่นจะรบกวนคนอื่น ส่วนกรณีที่ว่าห้ามเอ่อหากห้ามไม่ให้ทำอาหารปรุงสดใหม่เหตุใดจึงต้องมีเครื่องดูดควันพลเอกประยุทธ์ชี้แจงว่าเพราะว่าอาหารอื่นก็มีกลิ่นแต่หากไม่ต้องการเครื่องดูดควันก็พร้อมสั่งให้ถอดออกและมองว่าเรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องเล็กไม่ควรถูกเสนอเป็นข่าวด้วยซ้ำไป มีรายงานว่าบรรยากาศภายในโรงอาหารสำนักเลขานุการกองทัพบกหลังมีการนำเสนอข่าวเรื่องห้ามผัดกะเพราออกไปทำให้มีการปลดป้ายกระดาษที่ระบุห้ามผัดกะเพราออกจากร้านค้าแต่ยังมีการทำอาหารปรุงสดตามปกตินะครับอย่างเช่นข้าวผัดผัดซีอิ๊วราดหน้าไข่เจียวครับ
นายก